ปลานิลแล้วปลานิลใหญ่
เนี่ยซักเกอร์มันดิ้นแบบแบบเมื่อกี้น่ะ
แต่ต้องงมนะปลานิลนะพอถ้าเราดึงสาวแหเนี่ยมันนอนที่มันนอนแบนเลยนะ
เออ
เอาตรงหน้านะพุ่งเข้าไกลป๋าพุ่งเต็มที่เลย
เอ้ย
ได้ เนี่ยเนี่ยคนต้องพุ่งทั้งตัวอย่างนี้ ปล่อยมันเลยครับ
ปฏิบัติการวันที่ห้า ดับไฟป่าครับโอ้ไม่ใช่ไปหาปลา
แต่งตัวเตรียมตัวแล้วโอ้โหชุด แต่ละวันเนี่ยนะ ดู
นินจา
อันนี้ออกใหม่ อันนี้ออกใหม่เมื่อเช้านี้ เล่นอีกแล้วท่านผู้ชม เล่นแต่ได้ปลากินนะเนี่ย สุดยอดเลย หนีร้อนมาพึ่งเย็น เล่นน้ำหาปลา
วันนี้ไม่น่าจะวงแรกไม่น่าจะ ได้
ดอกผักตบชวาสวยสวย
วันนี้คงจะได้กิน ชวา
จะนึ่งผักตบชวาใส่ปลา
ลวกชวาละ เอาไปผัดน้ำมันหอยลองดู
วันนี้ดูเงียบเงียบไม่รู้ปลาจะมีเพียบไหม ลองดู เงียบเงียบอย่างนี้ ในพานของเรา นั่งนิ่งนั่งเงียบอยู่นี่แหละ ดูท่าทางไม่ค่อยจะมีปลาวันนี้มีมีมีปลาอยู่ยายเห็นแล้ว ยายเห็นแล้วมีปลาอยู่
ปลาก็ต้องเป็นกินมามัน คุมหัวเรา
เดี๋ยวเอาไปนึ่งใส่ปลา
สวย
นี่สวยๆเอาไปนึ่งใส่ปลากินได้
อร่อยนะท่านผู้ชมเขาไม่มีกิน
อ่ากินได้ อร่อย
ลองละ
กินได้ทุกอย่าง ของในคลองมีกินได้ทุกอย่างผัก ปลาหอยแล้ว เห็นตัวปลาแล้วท่านผู้ชม เห็นตัวปลาแล้ว
อ้าวหนึ่งตัว
อ่า
อุ้ย อุ้ยอุ้ย เออสองตัวสามตัวอ้าว เอออันนี้ก็เหลือแต่หอยแล้วมั้ง อืมหอยหอยนี่ดึงตูดมันขึ้นมาอ้าวหมดแล้วนี่ หมดแล้ว หมดแล้วดิหมดแล้ว นี่แต่หอยแล้วหมดท่านผู้ชมจบโอ้ยหอยเพียบเลยอ้าว เดี๋ยวก็เก็บหอย วันไม่ได้ก็มีเดี๋ยวรออีกรอบใหม่ตอนนี้เวลาเหลือเยอะ มันร้อนแต่เช้า
ไปต่อแล้วท่านผู้ชม วงแรกเอา มา ได้ปลาสองตัว ก็เลยเสร็จไวหน่อย เสร็จไวหน่อยไป <coughs> แล้วก็ไปต่ออีก เดี๋ยวดูวงต่อมา ล่องเรือหาลักอุ้ยไม่ใช่
ปลาไม่มีแล้ว
หาจับปลา ไปเอามาจากที่ไหน ไปเอา ไปเอาผักตบชวามาจากตรงนู้นไกลๆนู่น แล้วก็ล่องมาล่องมา แล้วก็เอามานี่ใกล้ๆนี่ ดู กลุ่มนี้จะมีปลาไหม มาลุ้นกันท่านผู้ชม จะมีปลาให้จับไหม
ไม่มีแล้ว
เจอละท่านผู้ชมปลาหนึ่งตัว
ปลาหนึ่งตัวแล้วรอบสอง
ได้ปลาหนึ่งตัว
รอบเล็กๆรอบเล็กๆเต่าของ
กับเต่าอีกหนึ่งตัว
เต่ามาหนึ่ง ลากเต่ามาหนึ่งตัว
เดี๋ยวจะเอาเต่าไปไว้ปล่อย
หัวสอง
ปล่อยหน้าทดน้ำเยอะหน่อย เพราะจะได้มีที่อาหารกิน
ปลาหมอโค้งใหญ่สุดเลย
โอ้ มาแล้วมาแล้ว ได้อยู่ปลาหมอ ตัวบะเริ่มเลย ได้แล้วท่านผู้ชม ใหญ่ ใหญ่เบ้อเริ่ม
สามตัวไม่ผิดหวัง
<laughs> ใหญ่เบ้อเริ่ม ใหญ่เบ้อเริ่ม สุดยอด ไม่เล็กเลย ได้น้อย แต่ได้ ตัวใหญ่ นี่ ดู มีตัวใหญ่ มีตัวใหญ่ ไอ้ยะโอ้ยใจเจ็บเจ็บมือ ให้โดน เอาเต่าไปปล่อยกัน
ไปกับลายแล้ว
อืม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 ตรงนี้แหละอ่ะ
มาแล้วไหนหวยอ่ะ
ต้องหงายท้อง
โอ้ย นี่เลย กัดสุดา
<laughs> ปล่อยเต่าปล่อยเต่า
ปล่อย เอาปล่อยแล้วท่านผู้ชม
น้ำขึ้นหรือน้ำลงครับ
น้ำลง
อ้าวไป
ไปเลย ไปอยู่ที่เดิม พักก่อน สรุปปลาวันนี้ได้ กี่ตัว หนึ่งสอง หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดตัว ได้เจ็ดตัว ตัวเล็กตัวเดียว ที่เหลือตัวใหญ่หมด ได้น้อยแต่ได้ตัวใหญ่ท่านผู้ชม ขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้กับปราณี แชนแนลขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ